สวัสดีครับนักเรียนห้องสองทับสองนะครับ ก็จะมีสี่หน้านะที่ครูบอกว่าจะทำคลิปให้ดู หน้า ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด นะครับ มาเรามาเริ่มกันหน้า ห้าแปด เลยครับ m ยกกำลังสอง ลบ สาม m เท่ากับ สี่ m กำลังสอง ลบ สามสิบหก ก็ย้ายข้างมาอยู่ด้วยกันครับ เป็น m ยกกำลังสอง ลบ สี่ m กำลังสอง แล้วก็ลบ สาม m บวก สามสิบหก เท่ากับ ศูนย์ อันนี้ครูแทรกมานะ ครูแทรกมันไปข้างหน้า ลบ สาม m นะครับ มันจะได้อยู่ติดกันกับกำลังสองเหมือนกัน อ่ะ ก็จัดการบวกกันเลยครับ m กำลังสองเจอกับลบ สี่ m กำลังสองมีค่าเป็นลบ สาม m กำลังสอง แล้วก็ลบ สาม m บวก สามสิบหก เท่ากับ ศูนย์ ทำให้มันง่ายครับ ทำชีวิตให้มันง่าย โดยการหาร หาร สาม มันก็ยังไม่ง่ายที่สุด ครูมีง่ายที่สุดกว่านั้นก็คือหารด้วยลบสามครับ เอาลบสามมาหารครับ ลบหารลบเป็นบวก ก็จะเหลือ m กำลังสอง บวก m อันนี้จากบวกเปลี่ยนเป็นลบนะครับ เราหารด้วยลบสามนะ เหลือลบสิบสองครับ ขั้นถัดไปก็แยกเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิม m กับ m เราต้องการให้ตรงกลางมันเป็นบวกเนี่ยบวกหนึ่งเนี่ย เลขที่เราแยกควรเป็นเลขที่มันมีค่าใกล้เคียงกัน ห่างกันแค่หนึ่ง หกกับสองใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่ใช้ได้คือ สี่ กับ สาม ครับ แล้วเราต้องการให้ตรงนี้เป็นบวก ก็ต้องให้ สี่ เป็นบวก แล้วก็ตรงนี้เป็นลบสามครับ จบแล้วครับ m มีค่าเท่ากับ สาม กับลบสี่ เออ มีคอนเซปต์ครู คอนเซปต์ครูต้องเอาตัวลบตัวน้อยขึ้นก่อน เอาลบสี่ กับสาม แบบนี้ครับ อ่ะ ข้อถัดไปนะครับ x ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สี่ อันนี้ก็จะมีสองวิธี เดี๋ยววิธีแรกมาดูครับ วิธีที่หนึ่ง นี่มันคือกำลังสองสมบูรณ์กำลังสองสมบูรณ์นะครับ มีวงเล็บแล้วก็ยกกำลังสองเนี่ย ฉะนั้นเราก็ทำการยกกำลังตามสูตรเลย จะได้หน้ากำลังสอง แล้วก็ลบสอง หน้า หลัง บวกหลัง กำลังสอง ฝั่งนี้ก็เท่ากับสี่ครับ ก็จะได้ x กำลังสองตรงกลางนี่คูณให้มันเรียบร้อยครับ ลบสองคูณ x คูณสามได้ลบหก x แล้วก็บวกเก้าเท่ากับสี่ย้ายสี่มาซะ x กำลังสองลบหก x บวกเก้าย้ายสี่มาก็จะเหลือ บวกห้า เท่ากับศูนย์ ทำการแยกเป็นสองวงเล็บครับ x x ห้า ก็แยกได้เป็นห้ากับหนึ่งนะครับ เป้าหมายคือ มันต้องได้ลบหก แล้วก็ใส่เครื่องหมายเป็นลบไปเลยนี่ลบห้ากับลบหนึ่งรวมกันได้ลบหกครับ เสร็จเรียบร้อย ฉะนั้นแล้ว x มีค่าเท่ากับ หนึ่งแล้วก็ห้าครับ อ่ะครูบอกว่ามีสองวิธีนะ เรามาดูวิธีที่สองดูครับ วิธีที่สองครับ มันยกกำลังสองแบบนี้ แล้วก็ดำเนินการ ถอดรูทให้มันเลยก็ได้ น่าจะได้เรียนวิชาพื้นฐานไปแล้วนะ การ การถอดรากที่สอง การถอดรูทเนี่ย ใส่ square root มันเข้าไปครับ นี่ใส่ทั้งสองฝั่งเลย x ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยครับ กับสี่ ใส่รูทเข้าไปครับ ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือนะ กำลังสองเจอกับรูทตรงนี้ครับ คือมันจะตัดกันหักล้างกันอะกำลังสองกับรูทเนี่ย ฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ x ลบสามอย่างเดียวครับ ฝั่งนี้ square root สี่ครับ ก็คือเราคิดในใจไว้เลยว่ามีอะไรบ้างที่ยกกำลังสองแล้วได้สี่ ก็จะมีอยู่สองตัวครับ คือสองกับลบสอง ฉะนั้นเราก็ใส่ไปเลยว่าบวกลบสองแบบนี้ก็ได้ ขั้นถัดไปครับ ย้ายลบสามมาอีกฝั่ง ก็จะได้ x เท่ากับบวกลบสอง ย้ายลบสามมาเป็นบวกสามครับ ฉะนั้นแล้ว x มีค่าเท่ากับ คิดทีละตัวนะครับ ลบสองเจอกับบวกสาม มีค่าเป็นหนึ่ง ตัวถัดไป บวกสองเจอกับบวกสาม มีค่าเป็นห้าครับ นี่ไง ได้คำตอบเท่ากันเลย โอเค ไปข้อถัดไปครับ สาม เอ็กซ์ บวกเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับ x ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับศูนย์ ถ้าใครจำได้นะ มันคือผลต่างกำลังสองนั่นเองครับ นะครับ คือเนี้ยหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองนะครับ เท่ากับศูนย์ ก็จะแยกเป็นแบบนี้ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง เท่ากับศูนย์ครับ ประมาณนี้นะ มา มาเริ่มกันเลยครับ แต่หน้าเราเนี่ยมันเลขเยอะหน่อย ก็จะได้ว่า หน้าคือ สาม เอ็กซ์ บวกเจ็ด หน้าลบหลังนะครับ ลบกับหลัง หลังคือ x ลบหนึ่ง ใส่วงเล็บใหญ่ไว้ ตัวถัดไปครับ หน้าบวกหลังครับ เขียนมาลอกมาเหมือนเดิม แตกต่างกันแค่เครื่องหมายตรงกลางนะครับ เปลี่ยนเป็นบวก ขั้นถัดไปครับ ในวงเล็บใหญ่แต่ละวงเล็บนะ เราก็ไปเปิดวงเล็บเล็กครับ เพื่อทำการบวกลบกัน ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ บวกเจ็ด ลบ x เราเอาลบเข้ามานะครับ เครื่องหมายเนี่ยจะเปลี่ยนทุกตัว จาก x เปลี่ยนเป็นลบ x จากลบหนึ่งเปลี่ยนเป็นบวกหนึ่ง ตัวข้างหลังก็เปิดวงเล็บเหมือนกันครับ แต่เชื่อมด้วยบวกตรงเนี้ย เปิดวงเล็บไม่มีปัญหาครับ เปิดได้เลย เครื่องหมายเหมือนเดิม ในวงเล็บข้างหน้าครับ บวกลบกันครับ สาม เอ็กซ์ ลบ x มีค่าเป็น สอง เอ็กซ์ เจ็ด บวกหนึ่ง มีค่าเป็น แปด วงเล็บคู่หลัง สาม เอ็กซ์ บวก x เป็น สี่ เอ็กซ์ เจ็ด ลบหนึ่ง เหลือ หก อ่ะ นี่ครับ ใกล้จะเสร็จละ อีกหนึ่งขั้นครับ แยกคิดก็ได้นะ แยกคิดก็ได้ อ่ะ แบบนี้ครับ สอง เอ็กซ์ บวกแปด เท่ากับ ศูนย์ สอง เอ็กซ์ เท่ากับลบแปด x เท่ากับลบแปดส่วนสอง x เท่ากับลบสี่ ฝั่งนี้ครับ x สี่ x บวกหกเท่ากับศูนย์ สี่ x เท่ากับลบหก x เท่ากับลบหกส่วนสี่ x เท่ากับเอาสองมาตัดครับเท่ากับลบสามส่วนสองก็มาสรุปครับเพราะฉะนั้นแล้ว x มีค่าเท่ากับลบสี่แล้วก็ลบสามส่วนสองครับประมาณนี้ได้คำตอบแล้วถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันใช่ไหมครูเราก็เอาไปแทนค่าดูในโจทย์นะครับเอาตัวเลขที่ได้ไปแทนค่าใน x แล้วก็หาดูครับมาข้อสุดท้ายครับ สี่ x บวกห้าทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สี่ x กำลังสองลบ ยี่สิบแปด x บวก สี่สิบเก้าอันนี้ค่อนข้างยากนะครับครูก็จะมีวิธีมานำเสนอสองวิธีแล้วแต่ใครจะถนัดแล้วกันวิธีแรกก่อนครับฝั่งซ้ายเขียนไว้เหมือนเดิม สี่ x บวกห้า ยกกำลังสองส่วนฝั่งขวาเปลี่ยนครับแปลงร่างมันซะตัวนี้ก่อน สี่ x กำลังสองตรงนี้แปลงร่างมันเป็น สอง x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองครับเนี่ยมีค่าเท่ากันนะก็คือเป้าหมายของครูมันจะเป็นหน้ากำลังสองครับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแบบนี้ครับได้หน้ากำลังสองแล้วตอนนี้ต่อไปจะเป็นสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองซึ่งหลังกำลังสองนี่ก็คิดง่ายๆครับอะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้สี่สิบเก้าก็คือเจ็ดนั่นเองต่อไปเราจะมาแทนสองหน้าหลังครับเราได้หน้ากำลังแล้วก็แทนง่ายนะครับสองหน้าหลังก็คือสองนรคือสองหน้าก็คือ สอง x หลังก็คือเจ็ดครับอ่ะเขียนให้มันสวยๆครับบรรทัดถัดไป สี่ x บวกห้าทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สอง x ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ลบกับสองคูณ สอง x คูณเจ็ดมีค่าเป็นอ่ะเป็นเท่าไหร่ครับ จริงๆ อันเนี้ย เราไม่ต้องไม่ต้องมาคิดก็ได้อ่ะครูครูขออภัย เราจะลัดเลย แบบนี้ครับ เพราะมันเข้าสูตรเราละ มันได้สูตรหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ เราก็ต้องลัดมาแบบนี้ได้เลย มีค่าเป็น จากสูตรนี้นะ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ก็จะมีค่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ หน้าลบกับหลังทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ครับ มาจากสูตรนะ สูตรตัวนี้ถ้าคิดย้อนกลับมันก็จะเป็นหน้ากำลังสอง ลบสองหน้า หลัง บวกหลังกำลังสองนี่ครับมันเท่ากันนะตัวเดียวกันนะครับ ถ้าคิดย้อนนะครับ มาก็มาต่อครับ ถัดไปเราก็ คิดได้สองแบบครับมันยกกำลังสองทั้งสองคู่เนี่ย ถอดรูทออกเลยก็ได้ หรือถ้าไม่ถอดรูทมันก็ต้องทำเหมือนข้อเมื่อกี้ครับ ข้อที่ผ่านมานะครับ สี่ เอ็กซ์ บวกกับห้าลบกับ สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ด เนี่ยครับลืมกำลังสอง เท่ากับศูนย์นะครับมันจะมาแนวเดียวกันกับข้อเมื่อกี้ครับนี่ นี่คือเราทำเพิ่งเริ่มนะ โจทย์ให้มาแบบนี้เราทำมาอย่างยาวเลยนะ แต่ถ้ามาแบบนี้โจทย์ให้มาครับ เราคิดมาเองแล้วเราเพิ่งมาจบที่ตรงนี้ครับ เราก็ต้องไปเริ่มเหมือนกับข้อเมื่อกี้ซึ่งครูก็มองว่ามันยาก คือเป้าหมายของเราต้องทำให้ชีวิตมันง่ายฉะนั้นอันเนี้ยครูเว้นไว้นะครับเว้นไว้เผื่อใครอยากจะลองทำดู ก็มาลองดูวิธีของครู มันยกกำลังสอง ทั้งสองฝั่ง แบบนี้ครับ เนื่องจากมันยกกำลังสองทั้งสองฝั่งเราก็ใส่รูทให้มันทั้งสองฝั่งเลย รูท รูทกับกำลังสองเจอกันครับหักล้างกันครับเหลือแค่ตัวข้างใน เป็น สี่ เอ็กซ์ บวกห้าฝั่งนี้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบเจ็ด แล้วก็จะได้ย้ายมาครับ สอง เอ็กซ์ คูณลบในใจเลยนะ สี่ เอ็กซ์ ลบกับ สอง เอ็กซ์ เหลือ สอง เอ็กซ์ ครับ ฝั่งนี้ย้าย ห้า มาครับ เป็นลบสิบสอง x เดียวมีค่าเท่ากับ ลบสิบสอง ส่วนสอง เท่ากับลบหกนั่นเอง อ่ะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าแบบเนี้ยครูมองว่ามันจะผิด เพราะว่ามันต้องมีคำตอบสองตัวนะครับ เนี่ยหามาได้แค่ตัวเดียวเอง ฉะนั้นอันนี้ไม่แนะนำ ไม่แนะนำ ทำให้ชีวิตมันง่าย แต่ว่าผิดพลาดเราก็ไม่ทำดีกว่าครับ เราก็ต้องย้อนมากลับมาจุดเริ่มต้นของเรา ทำชีวิตให้มันยากเหมือนเดิมครับ มา ยากยังไง ยากอย่างนี้ครับ ต้องเปิดวงเล็บใหญ่ แล้วก็หน้า ลบกับหลัง คูณ หน้า บวกกับหลัง นี่ชีวิตยากขึ้นเลย เปิดวงเล็บซะ สี่ เอ็กซ์ บวก ห้า ลบ สอง เอ็กซ์ บวก เจ็ด อันนี้ก็เปิดวงเล็บซะ สี่ เอ็กซ์ บวก ห้า บวก สอง เอ็กซ์ ลบ เจ็ด วงเล็บหน้าครับ สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ เป็น สอง เอ็กซ์ แล้วก็ ห้า บวกกับ เจ็ด เป็น สิบสอง วงเล็บหลังครับ สี่ เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ ได้ หก เอ็กซ์ ห้า ลบ เจ็ด มีค่าลบสอง อ่ะ ก็มาแยกคิดอีกครับ สอง เอ็กซ์ บวก สิบสอง เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นแล้ว สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ลบ สิบสอง x เดียวมีค่าเท่ากับ ลบ สิบสอง ส่วนสอง ครับ หรือ ลบหก นั่นเอง อีกฝั่งครับ หก เอ็กซ์ ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ หก เอ็กซ์ เท่ากับ สอง x เท่ากับ สอง ส่วนหก หรือ หนึ่ง ส่วนสาม นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาสรุปครับ นี่มันต้องมีคำตอบ สอง คำตอบแบบนี้ x เท่ากับ ลบหก กับ หนึ่ง ส่วนสาม ครับ แบบนี้ยากเลย อันนี้ก็ไม่แนะนำแล้วกันครับ พอจะทำชีวิตให้มันง่ายขึ้น มันไม่ง่ายขึ้นเลย มันจบเห่แล้วนะครับ ถ้าไปทำแบบนี้ อ่ะ ก็อย่างที่ครูได้บอกไว้ว่าครูมีสองวิธี นี่แค่วิธีแรกนะครับ เอามาดูอีกวิธีหนึ่งครับ ข้อเดียว ข้อเดียวกันนี่แหละ ยากหน่อย โจทย์ครับ สี่ เอ็กซ์ บวก ห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ บวก สี่สิบเก้า ทำการย้ายข้างไปเลยครับ อ่า นี่คืออีกวิธีหนึ่งนะ สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้มันทั้งหมดยกกำลังสองครับ เราทำเรื่องกำลังสองสมบูรณ์รอเลยก็ได้ครับ อ่ะ ก็จะเป็นหน้ากำลังสอง สี่ สี่ สิบหกครับ หน้ากำลังสอง แล้วก็ x กำลังสองแบบนี้ หน้ากำลังสองบวกสอง หน้า หลัง บวกหลังกำลังสอง เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ บวก สี่สิบเก้า อ่ะ หลังกำลังสองตรงนี้ ห้ากำลังสอง เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า ตรงนี้ สองหน้าหลังนะครับ สองหน้าหลังตรงนี้ สองคูณสี่ x คูณห้า คิดในใจเลยครับ สองคูณสี่เป็นแปด แปด ห้า สี่สิบ ฉะนั้นเราจะเขียนใหม่ครับ เป็น สี่สิบ เอ็กซ์ แล้วก็จัดการย้ายมาซะ ย้ายฝั่งเนี้ยไปไว้ซ้าย ก็จับคู่เลยนะครับ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สี่สิบ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบแปด เอ็กซ์ บวก ยี่สิบห้า ลบ สี่สิบเก้า เท่ากับ ศูนย์ สิบหก เจอกับลบสี่ เหลือ สิบสอง x กำลังสอง สี่สิบ เจอกับ ยี่สิบแปด เป็นบวก หกสิบแปด x ยี่สิบห้า ลบ สี่สิบเก้า เหลือลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ อันนี้ก็ทำชีวิตให้มันง่าย โดยการหารครับ อ่ะ ให้นักเรียนคิดสักแป๊บหนึ่ง หารอะไรดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก หารด้วยสี่นะครับ เหลือ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สิบเจ็ด เอ็กซ์ ลบกับหก เท่ากับศูนย์ แยกเป็นสองวงเล็บครับ นี่ สาม เอ็กซ์ นี่ x เป้าหมายของเราคือเลขที่มากๆไปนี่นะครับ เลขสิบ เลขสิบเจ็ด หกก็ควรไปคูณกับสามให้มันได้เลขมากๆ ดังนั้นก็แยกเป็นหกกับหนึ่งแบบนี้ครับ เราจะไม่แยกสามกับสองนะ สามกับสองมันไม่ใกล้สิบเจ็ด หกกับหนึ่งนี่ใกล้เลย หกเจอสามนี่ได้สิบแปดนะครับ ต้องการตรงนี้เป็นบวก แปลว่าตัวมากต้องเป็นบวก ดังนั้นนี่คือบวกครับ นี่คือลบครับ ได้แล้วครับ x มีค่าเท่ากับ ลบหก แล้วก็นี่ตรงข้ามตัวหลังส่วนด้วยตัวหน้า ก็คือหนึ่งส่วนสาม ลบหกกับหนึ่งส่วนสามครับ ย้อนย้อนกลับมาดูเท่ากันไหม เท่ากันนะครับ นี่ โอเค ให้ไปสองวิธี การบ้านอยู่หน้า หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก เยอะหน่อยนะ ปลอ ทำไม่ได้ก็ทำเท่าที่ได้ ไม่ต้องทำเสร็จ แต่ต้องทำทุกหน้านะ อย่าทำหน้าเกลียดมาเขียนแค่บรรทัดเดียวแล้วบอกทำไม่ได้นะ อันนี้ไม่เอานะครับ ลองคิดมาครับ ไปต่อไม่ได้ก็เขียนบอกครูหน่อยครับ ผมไปต่อไม่ได้แล้วครับครูผมทำได้แค่นี้ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ถ่ายรูปลงไลน์นะครับ ใครทำได้ก็ทำต่อไปครับ โอเค ก็เจอกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ